สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับรายการ Start Up SME Vision กับดิฉันวีรวรรณเกษมอัมไพลินค่ะ กับสถานีโทรทัศน์ ดับเบิลยู บี ที วี ในวันนี้ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปราโมทย์โอภาสมงคลชัยนะคะ ท่านเป็นวิทยากรและนักเขียนในเรื่องด้านความปลอดภัยค่ะ ซึ่งท่านมีผลงานมาแล้วหลายเล่มนะคะ อย่างเช่นต่างที่คิดชีวิตจึงปลอดภัย จิตสำนึกความปลอดภัย Behavior Based Safety ค่ะ พฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้รวมทั้งต่างที่คิดพิชิตภาษาเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องเคล็ดลับการเรียนภาษาอังกฤษยังไงให้ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ได้ผลด้วยค่ะ รวมทั้งท่านก็เคยได้รับรางวัล Employee of the Year ในปี สองพันเจ็ด มาแล้วค่ะ และท่านก็เคยไปพูดนะคะ ให้แนวคิดให้เคล็ดลับการทำงานกับองค์กรต่างๆ มากมายเลย รวมทั้งนักศึกษาปริญญาโท เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปราโมทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้ค่ะ
ครับ
อยากให้เล่าที่มาที่ไปของอาชีพงานด้านความปลอดภัยให้เราฟังสักนิดนึงค่ะ
คือที่มาที่ไปเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนเรียนไม่เก่ง
อืมค่ะ
นะครับพอเรียนไม่เก่งแล้วเนี่ยผมก็ entrance
ค่ะ
เลือกเรียนในคณะที่คนอื่นเขาเรียนกันวิ่งตามความฝันของคนอื่นนะครับสุดท้ายก็เอ็นไม่ติด
ค่ะ ค่ะ อืม
พอเอ็นไม่ติดปุ๊บเนี่ยผมก็ใช้เวลาหนึ่งปีในการคุยกับตัวเอง
ค่ะ
ว่าเอ้ยเราเกิดมาเพื่ออะไรเราอยากจะเรียนอะไรสุดท้ายเนี่ยในหนึ่งปีถัดมาผมเอ็นติดนะครับที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
นะครับผมเรียนทางด้านภาควิชาอาชีวนามัยและความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จบมาเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
พอจบปุ๊บเนี่ยผมเป็นคนที่แบบเบื่ออะไรง่าย
ค่ะ
ผมทำห้าปีผมก็ลาออก
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนงานไปเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอุปกรณ์ safety
อืมค่ะ
ผมทำห้าปีผมก็ลาออกอีก
ค่ะ
ลาออกมาเป็นวิทยากรมาเป็นนักเขียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือชีวิตเนี่ยครบห้าปีแล้วจะเบื่อง่ายมาก
อืม อืม
นะครับแต่คืออาชีพนี้คงจะเลิกยากเพราะว่าถ้าเลิกเนี่ยคนที่บ้านน่าน่าจะอยู่ลำบาก
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ล่าสุดผมแต่งงานมาละ
อืม
อ่าสี่ปีกว่า
ค่ะ
วันนั้นคุยกับแฟนว่า
ค่ะ
เนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆห้าปี
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่ามกราปีหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ครบห้าปีพอดี
ค่ะก็ได้มีหนังสือเพิ่มขึ้นอีกหลาย
นะครับ
ๆ เล่มอ่า
ครับ
ทีนี้นะคะอยากทราบว่าหลังจากที่เราตัดสินใจเดินเส้นทางในเรื่องของงานด้านความปลอดภัยแล้วเนี่ยเราต้องดูแลอะไรบ้าง
ครับ
ทำยังไงบ้างคะงานแบบนี้ค่ะ
คือหลักๆก็คือว่าดูแลตัวเองก่อน
ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่ของเราเนี่ยคือดูแลทุกคน
ค่ะ
ให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ทุกพื้นที่ตารางนิ้วเนี่ยต้องมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงาน
ค่ะ อืม
รวมถึงพฤติกรรมของเขา
ค่ะ
นะครับเพราะพฤติกรรมเนี่ยมันนำไปสู่เรื่องของอุบัติเหตุ
ค่ะ
คนจะเป็นอะไรขึ้นอยู่วิธีคิดดังนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนความคิดเขาให้ได้
ค่ะ
ส่วนสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแสงเสียงฝุ่นความร้อนสารเคมีซึ่งแน่นอนเนี่ยมีผลอาจจะทำให้เราเป็นโรคจากการทำงานได้
อืม ค่ะ
นะครับก็คือเช่นโรคมะเร็ง
อืม
โรคเกี่ยวกับเรื่องพวก โลหิตเป็นพิษ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกการสูญเสียการได้ยิน
อืม
สารพัดเลยครับ
อืม
ครับ
ทราบว่าคุณปราโมทเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็จะไปให้ความรู้ตามองค์กรตามบริษัทต่างๆที่เขาเชิญเราเราไปพูดตรงนี้เอ่อขั้นตอนการทำงานเนี่ยเป็นลักษณะยังไงคะ
ครับ ครับ คือขั้นตอนการทำงานเนี่ยก็คือว่าผมผมเป็นชอบชอบเป็นผู้ให้
ค่ะ
ก็คือว่าผมเนี่ยก็คือจะเขียนบล็อกในอินเทอร์เน็ต
อืมโอ้ค่ะ
แล้วก็ผมมี Facebook มีแฟนเพจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกๆวันเนี่ยผมจะโพสต์อะไรที่มันมีประโยชน์
ค่ะ
มีความรู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเรื่องของ safety แล้วก็เรื่องของแรงบันดาลใจ
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาได้อ่านทุกวันอยู่ละ ส่วนในบล็อกเนี่ยผมจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
safety ให้ความรู้เป็นหลักครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนติดตาม
ค่ะ
มีอะไรก็จะมาถามเยอะมาก
ค่ะ อืมใช้ชื่อบล็อกกับชื่อแฟนเพจว่าไงบ้างคะ
ครับ ในในบล็อกเนี่ยผมใช้ชื่อบล็อกว่า Safety Officer Thailand
อืม
นะครับ ส่วนแฟนเพจเนี่ยก็ปราโมท
ค่ะ ค่ะ
แฟนเพจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเราจะเข้าไปพูดอะไรให้ความรู้อะไรกับองค์กรกับพนักงานบ้างคะเป็นเรื่องอะไรบ้าง
คือที่พูดเนี่ยหลักๆผมผมโฟกัสไปที่เรื่องของพฤติกรรมเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ เพราะอย่างอย่างที่เข้าใจคือว่าคนเราจะเป็นอะไรขึ้นอยู่กับวิธีคิดนะครับคิดแบบไหนพฤติกรรมนั้นเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยผมจะไปคุยกับวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนความคิดให้เขาสนใจเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไอ้เรื่อง
อืม
safety เนี่ยมันสำคัญที่สุดในชีวิต แต่คนส่วนใหญ่มักจะมองว่ามันไม่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่มองว่าเรื่องของความปลอดภัยคือค่าใช้จ่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเคยนึกไหมครับว่า
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากความไม่ปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ มันมหาศาลเลยนะครับ
อืม อืมแล้วประเทศไทยตอนนี้หลังจากที่เราไปพูดหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานแล้วเนี่ยเราสัมผัสอะไรได้บ้างว่าการดูแลความปลอดภัยของประเทศไทยเราอยู่ในระดับไหนแล้วคะ
ครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังดีกว่านะครับทุกวันเนี่ยเราดูข่าว
อืม ค่ะ ค่ะ
เคยได้ยินข่าวไหมครับที่บอกว่าขับรถชนคนที่กำลังข้ามสะพานลอย
อืม
โทษทีครับข้ามทางม้าลาย
อืมอืม ค่ะ
สะพานลอยข้ามไม่ได้สูงเกิน
ใช่ <laughs> ค่ะ
นะครับข้ามทางม้าลาย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแบบขับรถสวนเลน
อืม
วิ่งบนฟุตบาท
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามซ้อนสี่เนี่ย
อืม
พอจะนึกภาพออกไหมครับว่าเรื่องความปลอดภัยในบ้านเราเป็นยังไง
อืม อืม
แค่ออกมานอกบ้านเนี่ยเราก็เห็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
อืม
ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเต็มไปหมดดังนั้นเนี่ยขาดแคลนมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ในในเรื่องของ safety ในบ้านเมืองเราแต่ถ้าในส่วนโรงงานเนี่ยถ้าโรงงานที่เขาใส่ใจ
อืมอืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะค่อนข้างดีโดยเฉพาะบริษัทที่ทำธุรกิจกับต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ safety มันเป็นเงื่อนไขในการว่าจ้าง
ค่ะ
คนดีๆเขาจะไม่ซื้อสินค้ากับบริษัทที่เอาเลือดเนื้อของพนักงานเนี่ยมาแลก
ค่ะ
ไม่สนใจสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะถือได้ว่างานด้านความปลอดภัยเนี่ยมีความสำคัญกับคนทุกกลุ่มเลยทุกกลุ่มลูกค้าเลย
ใช่ครับสำคัญแน่ๆครับเพราะว่ามันเกิดมามันมีชีวิตเดียวอะครับ
อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะเพราะว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการดำเนินชีวิตรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยใช่ไหมคะอืมดังนั้นถ้าวันนี้ค่ะหลักการและแนวคิดการทำงานของคุณปราโมทเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้กับผู้อื่นให้ความรู้ให้เรื่องต่างๆเนี่ยนอกจากนี้เรามีหลักและแนวคิดการทำงานยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าแนวคิดของผมเนี่ยคือว่า ทำอะไรก็ตามเนี่ยขอให้เอาจริง
ค่ะ
นะครับ อย่าทำเล่นๆ
อืม
แล้วก็เวลาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยจำไว้นิดนึงว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
เขาอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาต้องได้ประโยชน์มากที่สุดด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องตื่นเต้นแตกต่างสนุกสนานครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากคนทั่วไปเข้าใจว่าเวลาทำงานเนี่ยมันใช้สมอง
อืม
กับสองมือนะครับแต่จริงๆมันไม่พอหรอก
ค่ะค่ะ อืม
มันต้องใช้สี่ห้องหัวใจด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
เยี่ยมเลย
ครับ
ถ้าถามว่าณวันนี้คนไทยนะคะ หรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ย มีจุดไหนที่ทุกคนควรจะนำไปปรับไปเพิ่ม มีจุดตรงไหนที่มองเห็นบ้างไหมคะ
สิ่งที่เห็นก็คือว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยหนึ่งเขาเล็ก พอเขาเล็กเนี่ยเขาก็ต้องโฟกัสในเรื่องการหาเงินนะครับพอหาเงินเนี่ยเรากำลังเทความสำคัญไปกับเรื่องของผลผลิต
ค่ะ อืม ค่ะ
กำไรนะครับคุณภาพ
ค่ะ
แต่เราลืมเรื่องของความปลอดภัย
อืม ค่ะ
แล้วมันมีปัญหาเพราะว่าเขายังมีความเชื่อว่าเรื่องของ safety มันคือค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
แต่อยากให้มองนิดนึงว่าคนที่มาทำงานกับเราเนี่ยหรือลูกจ้างเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาเป็นลูกน้องเราโอเค
ค่ะ ค่ะ อืม
การศึกษา
อืม
หรือว่าเรื่องของฐานะเนี่ยเขาด้อยกว่าเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่แตกต่างกัน
อืม
ดังนั้นสวัสดิการเกี่ยวกับเรื่องของ safety เนี่ยเขาจะต้องได้เท่าเทียมกันทุกคนด้วยครับ
ค่ะ อืมฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ครับ
คนที่เป็นผู้ประกอบการ Start up คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย
ครับ
บางครั้งองค์ความรู้ต่างๆที่เขามีเนี่ยยังไม่มากเท่ากับ
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่ทำมานานระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นวันนี้ผู้ประกอบการใหม่ๆ
ครับ
ควรจะคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้างในเรื่องของความปลอดภัยในองค์กรและหน่วยงานของตัวเองอะค่ะ
คืออยากให้เขาตั้งคำถามกับตัวเอง คือโค้ชตัวเองว่าเออ
อืม ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเขาทำงานแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีความปลอดภัย
ค่ะ
เราลงทุนไปเยอะแยะมากมายเลยสุดท้ายบริษัทเนี่ยเกิดอัคคีภัย
ค่ะ อืม
ไฟไหม้คนตายนะครับ
อืม อืม
คนเนี่ยเวลาเขาตายเนี่ยปัญหาเขาจบ แต่คนอยู่ปัญหาเขาไม่จบ
ค่ะ อืม
คนส่วนใหญ่มีความเข้าใจว่าเวลาที่ที่เราลงทุนนะครับ ซื้อเครื่องจักร
ค่ะ
ซื้อวัตถุดิบจ้างคนทำงานเนี่ยมันคือค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายมันคืนมาเป็นกำไร
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาล่ะ มันมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่เป็นกำไรขาดทุนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากให้ลองคิดตรงนี้ดู
อืม
แล้วก็คนเนี่ยผมไปมาหลายโรงงานนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สาเหตุส่วนหนึ่งที่พนักงานลาออก
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของหัวหน้า
ค่ะ
แต่คือเขาอยู่แล้วรู้สึกว่าเขาไม่มีความปลอดภัย ถ้าฉันตายไปเนี่ยครอบครัวฉันจะอยู่ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
สารเคมีเต็มไปหมดเลย
อืม
เสียงดัง แล้วก็บางทีก็มีพวกเคสแปลกๆแขนขาดขาขาดอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซึ่งซึ่งเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็
ค่ะ
ย้ายไปอยู่กับบริษัทที่มันสนใจเรื่องนี้มากขึ้น
อืมค่ะ
แล้วเราก็จะเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ ซึ่งมีความสำคัญ อยากให้คุณปราโมทนะคะ
ครับ
แยกประเภทให้เราฟังนิดนึงว่า อย่างคนที่เป็นบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับสำนักงานออฟฟิศธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องจักรเนี่ย
ครับ
กลุ่มเนี้ยเขาจะต้องมีอุปกรณ์อะไรหลักๆในการรักษาความปลอดภัย แล้วก็กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับโรงงานที่มีเครื่องจักรเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ประเภทที่เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยสิ่งที่เหมือนและแตกต่างคืออะไรกันบ้าง
สิ่งที่เหมือนกันนี่คือต้องมีความคิด
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าเราคิดว่าเรื่อง safety สำคัญเราให้คุณค่ากับมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเออมันมีค่านะแล้วเราจะใส่ใจ
อืม ค่ะ
โอเคในโรงงานเนี่ยยอมรับเลยว่ามันมีอันตรายเยอะมากแสงเสียงฝุ่นความร้อนสารเคมีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางตัวเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
แต่ถ้าในออฟฟิศสำนักงานทั่วๆไปเนี่ยมันก็อาจจะเล็กน้อยเช่นอาจจะตกจากบันไดบ้าง หรือไม่ก็เดินชนกัน
อืม
ไอ้พวกเก๊ะต่างๆ บีบนิ้วอะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งมันอาจจะเบากว่า
ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากหรอก
ค่ะ
เราใช้ตัวเรา
ค่ะ
เวลาทำงานเขาบอกสาเหตุหลักที่เราได้รับบาดเจ็บเพราะว่าเรามองไม่เห็น
อืม อืม
ว่าจริงไหมครับน่าจะจริงนะ
อืม ค่ะ
ชัดเจน อย่างรูปมีดบาดมือถ้าเราเห็นมันจะบาดเนี่ยเราก็ไม่ให้มันบาด
อืม อืมค่ะ
เราเห็นโต๊ะมันจะหนีบเราเนี่ยเราเราก็จะไม่ดันเข้าไป ดังนั้นเนี่ยสาเหตุหลักคือเราเรามองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็คือว่ามันย้อนกลับมาเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาเลย
ค่ะ
เราต้องมีสติ
อืม
บางทีเราฟุ้งซ่านเราคิดอะไรก็ไม่รู้
อืมอืม
นะครับอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยมีคนเขาแบบเดินแล้วเล่นโทรศัพท์มือถือปรากฏว่าตกลงไปในชานชาลา
ค่ะ โอ้ค่ะ
เกือบตายนะครับ
ใช่ค่ะ
บางคนโชคดีหน่อยไม่ตก เดินไปชนไอ้คนที่อยู่ข้างหน้าตกไปแทน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมีจริงๆเคสแบบนี้ ก็คือว่าตาเราไม่มองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างเราไปให้ความรู้องค์กรหน่วยงานเนี่ย เป็นการให้ความรู้ช่วงใช้ระยะเวลากี่วันนะคะ
อ่าปกติผมสอนเนี่ยถ้าจริงหลักสูตรเนี่ยมันควรจะเรียนอย่างน้อยประมาณสักอ่าไอ้ที่ผมสอนจริงๆเนี่ยหลักสูตรจริงมันห้าวันนะแต่กับบ้านเราไม่มีทางหรอกห้าวันก็คือว่าเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
behavior based safety พฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเก่งก็ก็สองวันแต่ส่วนใหญ่ก็แค่วันเดียว
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากเรียนแล้วเนี่ย พนักงานเขานำไปต่อยอดกันเอง หรือว่าเราเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบให้เขาด้วยคะ
คือล่าสุดเนี่ยผมไปสอนที่หนึ่งที่ทางภาคใต้เขาทำงานให้กลุ่ม
ค่ะ
oil gas กลุ่มน้ำมัน
ค่ะค่ะ
เขาก็ลองผมไปประมาณรุ่นหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ติดต่อมาเพิ่มอีกสี่รุ่น
ค่ะ
ลงไปสอนที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่า feedback ที่กลับมาเนี่ย
อืม
พนักงานรู้สึกมีจิตสำนึกมากขึ้น
อืม
รู้สึกเหมือนว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่ไปวันๆนะ
ค่ะ
เราอยู่เนี่ยเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยตัวเอง เพราะว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปเนี่ยเป็น
อื ม อืม
คนที่แบบหารายได้หลักเนี่ยแล้วครอบครัวจะอยู่ยังไง
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วพ่อสมมติว่าพ่อตายลูกกลายเป็นเด็กกำพร้าเด็กมันมีปม
ค่ะ
เขาไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้
ค่ะ
บางทีไม่มีเงินเนี่ยเราลองนึกดูกันถ้าไม่มีเงินเนี่ยไม่มีที่เรียน
อืม ค่ะ
ภาพที่พ่อแม่ไม่อยากเห็นก็คือว่าเดินไปแล้วก็จูงมือลูกเนี่ย
อืม
ออกมาจากโรงเรียน
ค่ะ
มันมันเจ็บปวดมาก
อืม
เขาก็เลยกลับมาสนใจเกี่ยวเรื่อง safety มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นั่นเป็นงานที่นอกจากเราเลี้ยงดูครอบครัวแล้ว ยัง ยังทำให้การให้กับสังคมกลับคืนมา ทำให้ครอบครัวของคนที่เข้ารับฟังนะคะเขาได้มีการดูแลชีวิตเขา
ครับ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของงานของเขาด้วย
แน่นอนครับ
ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญมากๆ แล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยในสังคมไทย ในสิ่งที่คุณปราโมทย์ทำอยู่ในวันนี้นะคะถามว่าวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถ้าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ Start up กำลังไม่มีความรู้เรื่องด้านความปลอดภัยเลย จะดูแลโรงงานจะดูแลบริษัทเขายังไงเนี่ยช่องทางติดต่อ ถ้าอยากจะติดต่อเชิญ คุณปราโมทไปให้องค์ความรู้บ้างตรงนี้ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ อ่าก็คือว่าสามารถโทรเข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า
ค่ะ
หก เจ็ด แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด
ค่ะ
นะครับ หรือว่าอาจจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้
ค่ะ
ปราโมทแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ P R A M O T E แล้วก็ F A N P A G E
ค่ะ
หรือว่าถ้าติดต่อทาง ไลน์ ก็เป็น บี บี เอส Trainer
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ผู้ชมนะคะสามารถติดต่อได้นะคะไปให้คำปรึกษาขอคำแนะนำอย่างนี้ก็ยินดีเลยนะคะได้รับเรื่องราวเยอะแยะมากมายวันนี้ค่ะมีอีกหนึ่งประเด็นที่คุณปราโมทมีความสามารถพิเศษด้วยในเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะว่าจะเปิด
ยินดีครับ ครับ ครับ ครับ
เอ อี ซี แล้วคนไทยหลายๆคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของภาษาอังกฤษฉะนั้นวันนี้เรามีหนังสือดีๆ
ครับ
เช่นหนังสืออะไรนะต่างที่คิดพิชิตภาษาอ่าเล่มนี้เล่าที่มาที่ไปให้เราฟังนิดนึง
ครับ คือที่มาที่ไปเนี่ยของของเล่มนี้ก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนได้เกรดเฉลี่ย ศูนย์จุดแปดหก นะครับ
อืมค่ะ
ผมตก ห้า วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษรวมถึงวิชาพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
ผมก็ตกศาสนาประจำชาติ และสุดท้ายไปทำงานก็ถูกฝรั่งไล่กลับระงับการบิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เจ็บปวดนะครับ แล้วก็อยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
สุดท้ายเนี่ย
โอ้ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีปัญหาละทำงานก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
จะไปไหนก็ต้องมีล่ามมีอะไร ซึ่งมันมันแย่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสจะไปเมืองนอก ปรากฏฝรั่งไล่กลับ
ค่ะ
บอกว่ามาไม่ได้นะ
อืม
ภาษาอังกฤษไม่ดี แล้วเขารู้กันทั้งโรงงานนะ
ค่ะ
ผมขายขี้หน้ามาก
อืม อืมค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเอาชนะภาษาอังกฤษให้ได้
ค่ะ
นะครับ เดลคาร์เนกี้เคยบอกไว้ว่า
อืม
จงเปลี่ยน จุดด้อยเนี่ย
อืม
ให้เป็นจุดขาย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมมีปริญญาแค่ใบเดียว ผมสู้ใครไม่ได้หรอก
ค่ะ
และเกรดผมก็ไม่ได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจุดด้อยของคนไทยทั้งประเทศก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็คงไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
อืม
ดังนั้นถ้าผมพูดภาษาอังกฤษได้
ค่ะ ค่ะ
ผมน่าจะเอาชนะหลายๆคนได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย
อืมค่ะ
นะครับ แต่คือหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องไปล่ะ ก็ต้องไปเพราะว่าผมรู้จักตัวผมเองจริงๆไม่จำเป็นก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าผมรู้ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมีวินัย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่
อืม
แล้วพอไปปุ๊บกลับมาเนี่ยผมชีวิตเปลี่ยน
ค่ะ
ผมได้งานในบริษัทอเมริกันนะครับ
ค่ะ
ที่มีนวัตกรรมที่
อืม
มากสุดในโลก ใช้เวลาสัมภาษณ์
ค่ะ
ห้า นาทีผมได้งานละ
ค่ะ
เพราะว่าเราภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
นะครับ เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ครับ แล้วก็เขาส่งผมไป อเมริกา สวีเดน ออสเตรเลียแล้วก็ไปสอนคนที่กัมพูชา
อืม อืม
แล้วก็ถึงขนาดไปสอนคนสิงคโปร์ที่นั่น
อืม
นะครับ
ชีวิตช่วงนั้นที่เราได้ไปคลุกคลีแล้วก็ได้ใช้ภาษานี้อยู่กี่ปีคะ
ผมอยู่สั้นๆครับผมอยู่แค่เจ็ดเดือนเอง
อืม
แต่ว่าเจ็ดเดือนผมเนี่ยมีคุณค่ามาก
อืมเจ็ดเดือนแต่ว่าได้
ผมเอาจริง
ใช่ ใช่เพราะว่าพอเราเอาจริงขึ้นมาเนี่ยภาษามันก็
ครับ ครับ
เติบโตเลยนะคะ
ครับเอาจริงมากคือว่าไม่ยุ่งกับคนไทยที่นั่นเลย
อืม
แล้วก็แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ทบทวนจดโน้ตขนาดในฝันเนี่ยผมยังฝันเป็นภาษาอังกฤษเลยแม่ผมเนี่ยคุยภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยยังสามารถคุยกับผมตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษได้ในฝัน
ค่ะ ค่ะ อืม
คือช่วงนั้นน่ะมันมันเต็มที่เลยนะครับครับ
ค่ะ แล้วความยากง่ายหลังจากที่เราได้ไปศึกษาเอาจริงกับศึกษาภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าความยากง่ายภาษาอังกฤษตรงนี้มันอยู่ตรงจุดไหน
ครับ ไอ้จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความกล้า
อืม
คนที่กลัวมากอะยังไงมันก็ไม่กล้านะครับผมแนะนำว่าเราจงโฟกัสนะครับในสิ่งที่เรากำลังจะไป
ค่ะ ค่ะ อืม
จงอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังกลัว
อืม
นะครับก็คือต้องต้องกล้า
อืม
ถ้าอยากถ้าอยากพูดได้ต้องฟังเยอะๆ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากเขียนได้ก็ต้องอ่านเยอะๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเราตัดสินใจหรือยัง
อืม
เราเราตัดสินใจไหมว่าเราจะเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เราอยากจะดีขึ้นหรือเปล่าหรืออยากอยากจะเป็นคนเดิมๆที่แบบยังมีปัญหาชีวิตก็คือต้องตัดสินใจครับ
อืม
เอาจริงๆกับชีวิตสักทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะให้เราเล่าเรื่องให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าเคล็ดลับการเรียนภาษาอังกฤษให้ดีนอกจากเอาจริงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยแล้วก็ก้าวข้ามความกลัวของเราแล้วเนี่ย
ครับ
มีอะไรอีกไหมที่คนที่จะเรียนภาษาอังกฤษให้ให้ได้ผลในเมืองไทยณเวลานี้ค่ะ
คือส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับก็คือว่าก็จะต้องพยายามอยู่กับมันทุกวัน
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า expose expose คือพยายามพยายามซึมซับมันเข้าไปทุกวันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือว่าอ่านทุกวันฟังทุกวันพูดทุกวันอย่างทุกวันเนี่ยผมก็กลับมาภาษาอังกฤษผมดีกว่าตอนอยู่เมืองนอกนะผมคุยกับลูกทุกวันเลย
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองนำความรู้มาใช้
ใช่ครับ
กับชีวิตจริงด้วย
ใช่ครับ
คำว่าวันนี้ค่ะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี Startup เมื่อเปิดอาเซียนแล้วหลายคนไม่ได้ภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้จะแก้ปัญหายังไง
คือถ้าจะแก้เนี่ย
อืม
มันต้องย้อนกลับมาตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
ถามตัวเองก่อนว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษที่ที่
ค่ะ
skill ไหนล่ะความชำนาญตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะใช้เขียนแล้วไปหัดเขียน
ค่ะ
ถ้าเราจะพูดก็ไปหัดพูด
ค่ะ
นะครับมันต้องเรียนครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมัน learnable คือเราสามารถเรียนรู้ได้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือทางไหนไม่ถนัดก็ไปเรียนตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามปลูก mindset ตัวเองดีๆว่าเออฉันชอบฉันรักมันจำไว้นิดนึงคือว่าถ้าอ่าเขาเรียกว่า
อืม อืม
serious is fail
อืม
but fun is success ก็คือว่าอย่าไปเครียดเรียนให้มันสนุก
อืม อืม อืม
นะครับคือลองทำบ่อยๆอ่ะคือทุกอย่างมันมันภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ อืม
skill คือความเขาเรียกว่าความชำนาญพวกเนี้ยนะครับถ้าเราทำบ่อยๆมันก็จะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลยถ้าเราสนุกกับอะไรสักเรื่องหนึ่งที่เราทำมันก็จะสนุกไปด้วยแต่ถ้าเราไปเครียดกับมันมันก็จะ
ครับ ใช่ครับ
ทำให้เราเดินต่อยากด้วยนะคะ
ครับ คนที่บอกว่ายากอะคือคนที่ไม่เคยลงมือทำ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคนที่บอกว่าง่ายเนี่ยเขาทำมาเยอะละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะฉะนั้นวันนี้เรื่องของภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากๆกับการประกอบธุรกิจแล้วก็การดำเนินชีวิตถ้าในมุมมองคุณปราโมทถามว่าจากอดีตที่ผ่านมากับณปัจจุบันตอนนี้เห็นว่าคนไทยมี
ครับ ครับ
ความสนใจในเรื่องภาษาอังกฤษเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
คือผมผมมองว่าตอนเนี้ยไอ้พวกสถาบันที่สอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เยอะมากนั่นหมายความว่ามีความต้องการของตลาด
ค่ะ อืม
และพ่อแม่บางคนเนี่ยก็พยายามปลูกฝังให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษเพราะว่าผมมีความเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บาดเจ็บมาพอสมควร
อืม
นะครับก็ไม่อยากให้ลูกเรามีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่ามันมันเติบโตขึ้นเยอะครับที่เขาสนใจเรื่องตรงนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากถามว่าวันนี้เรามีคอร์สนะคะ การนอกจากเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วมีคอร์สอบรมความปลอดภัยมีคอร์สเรื่องการเขียนหนังสือด้วย
ครับ ครับ ครับ
อ่า ที่มาที่ไปของคอร์สนี้เป็นไงบ้างคะ
ไอ้คอร์สเขียนหนังสือเนี่ย
ค่ะ
ถูกด่ายับเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าโทรมาด่าบอกว่าเนี่ยทำไมรับน้อยจังเพราะผมรับแค่สิบคน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายก็เป็นสิบสองเพราะอีกสองท่านเนี่ยเขาเขาอยากจะมาเรียน
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาบินมาละจองตั๋วแล้วจาก
ค่ะ ค่ะ
พิษณุโลกเราก็เลยเปิดเป็นสิบสอง
ค่ะ อืม
นะครับก็คือทุกวันนี้มีความสุขดีครับเพราะว่าเราเห็นเห็นอะไรบางอย่างสำหรับคนที่เขาอยากจะมีอาชีพใหม่ๆเขาอยากเป็นนักเขียน
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็สอนเขาสุดท้ายเขาได้รู้เคล็ดลับบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้เนี่ย
อืม
เราก็มีความสุขเงินทองได้ไม่เยอะหรอกครับไปสอนวันหนึ่งผมได้เยอะกว่านี้เยอะแต่ว่าเราเราอยากเห็นคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขาเขาดีขึ้น
ค่ะ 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 อืม อืม
แค่นี้ก็ก็มีความสุขแล้วครับชีวิต
ค่ะเรียกว่าเราทำงานแล้วเราก็ยังมีส่วนแบ่งปันให้กับสังคม
ครับ
เติมเต็มบางส่วนให้กับสังคม
ใช่ครับ
แม้ว่าสิ่งที่ได้นั้นมันจะเป็นสิ่งที่น้อยนิด
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้คือความภูมิใจ
มันมันมันด้วยครับคือมีความสุขเห็นเขาแบบเอ้ยเขาดูแววตาแล้วเราสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างเวลาที่แบบเราเราจัดสัมมนาเนี่ยนั่งหน้ากันแล้วก็มากันแบบตั้งใจเรียนเลิกแล้วก็จะไม่ยอมกลับกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ดีใจครับ
ค่ะ เรียกว่าคุณปราโมทย์เนี่ยมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่ในตัวเองด้วย เพราะว่าคนเป็นครูส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาสอนให้ลูกศิษย์แล้วเนี่ย
ครับ
จะมีความสุขแล้วก็มีความภูมิใจ
ครับ
อ่า ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ในวันนี้ในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ให้กับประชาชนให้กับองค์กรหน่วยงานต่างๆ การเขียนหนังสือภาษาอังกฤษให้กับคนไทยที่จะได้มีภาษาไทยยก เอ่อ ภาษาอังกฤษยกระดับขึ้นมา
ครับ
รวมทั้งเปิดคอร์สการเขียนด้วยเนี่ย
ครับ
คิดว่าณเวลาเนี้ยมีความฝันเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ นอกจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ตอนนี้เหรอครับความฝันก็คือว่ากำลังจะสอนเรื่องของวิทยากรด้วยเกี่ยวกับเรื่องของวิทยากร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ด้านความปลอดภัย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ผมได้นักเขียนละ
ค่ะ
ผมหาวิทยากรเพราะว่าทุกวันเนี่ยถ้าให้ผมมานั่งพูดเรื่อง safety อ่ะมันพูดได้น้อยแต่ถ้าผมสร้างคนที่เขาสามารถสอนเรื่องความปลอดภัยได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้เรื่องของ safety เนี่ยมันน่าจะกระจายไปทั่วประเทศ
อืม อืมเยี่ยมเลยค่ะ
นะครับก็คือว่าเราต้องสร้างเขาขึ้นมา
ฉะนั้นคนที่จะมาเรียนเป็นวิทยากรด้านความปลอดภัยเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
คือประเด็นแรกก็คือว่ามีความรู้สึกอยากจะทำ
อืม
นะครับแต่ถ้าอยากได้เงินไม่ต้องมานะครับเพราะอาชีพนี้คือเป็นผู้ให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องของรายได้มันจะมาอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยควรจะมีความรู้ทางด้านของ safety ถ้า
อืม
จบด้านนี้มาโดยตรงเนี่ยดีมากหรือมีความชำนาญเฉพาะด้านเนี่ยก็ก็โอเคละนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้กลุ่มคนที่ที่จะมาทำงานด้านมีความรู้เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเขาต้องจบสาขาวิชาแบบนี้ไหมหรือว่าไม่จำเป็นคะ
คือจริงๆผมมองว่าไม่จำเป็นหรอกนะ
ค่ะ
แต่คือถ้าจบมาก็ดีเราเราได้มีมีความรู้ก่อนแต่ว่าไอการเรียนรู้เนี่ยมันเรียนที่ไหนก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับบางทีอย่างผมเนี่ยไม่ได้เรียนเรื่องของนิเทศอะไรมาเลยแต่ผมมาเขียนหนังสือเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ผมไม่ได้เรียนเรื่องของครูเลยผมก็มาสอนดังนั้นเนี่ย
อืม
มนุษย์เนี่ยเขาอยากจะเป็นอะไรก็ได้
ค่ะ
ถ้าเขาอยากเป็นขึ้นอยู่ว่าเราเราอยากจะเป็นหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับไม่จำเป็นผมไม่ได้มองเรื่องของปริญญาผมมองที่ผลงานเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะจุดจุดดีของคนที่จะมาเป็นวิทยากรด้านความปลอดภัยตรงนี้ถ้าเขามาเป็นตรงนี้แล้วเขาชีวิตเขาจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
สภาพอาชีพเขาจะเป็นยังไงตรงนี้ค่ะ
คือประเด็นแรกเนี่ยผมมองว่าคือมาเป็นแล้วเนี่ยเขาจะมีความสุข
อืม
เพราะว่าเรามาคุยในเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ใช่ค่ะ
ซึ่งคนอื่นไม่รู้และเราไม่ได้ช่วยเฉพาะคนที่อยู่ตรงหน้าแต่เราช่วยอีกหลายคนในครอบครัวเขา
ใช่ อา ค่ะ
นะครับและสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ายิ่งเราให้เนี่ยมันยิ่งได้
อืม
และสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นคนที่ทำด้าน safety เนี่ยไม่อดตายสักคนชีวิตดี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมีแต่คนรัก
อืมใช่ค่ะเพราะว่าเท่าที่เราคุยกันในณวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
อาชีพด้านความปลอดภัยงานด้านความปลอดภัยเนี่ยเป็น
ครับ
จุดสำคัญแล้วก็เป็นงานหลักๆที่น้อยคนที่จะพูดถึงแต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญที่สุดเลย
ครับ ใช่ครับ
กับชีวิตของทุกคนเพราะว่า
ครับ
พลาดเพียงนิดเดียวอุบัติเหตุอะไรก็เกิดขึ้นได้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้กับคนข้างหลัง
ใช่ครับ ครับ
ครอบครัวที่จะต้องสูญเสียบริษัทของการสูญเสีย
ครับ
ทุกคนสูญเสียหมดเลยถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของความสำคัญมาก ได้มีการประสานงานคุยอะไรกับหน่วยองค์กรต่างๆกับรัฐบาลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปยุ่งกับเรื่องการเมืองเลยนะ
อืม ค่ะ
แต่คือก็จะมีเขามายุ่งกับผมบ้างก็อาจจะเป็นพวกทางกระทรวงต่างๆบ้างที่เขาอาจจะให้เราไปช่วยสอนเจ้าหน้าที่แรงงานของเขาบ้าง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างล่าสุดจะมีงานสัปดาห์ความปลอดภัยนะครับเป็นวันที่วันที่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
สิงหานะครับที่ภาคใต้
ค่ะ อืมค่ะ
พอดีเขาเขาเชิญผมไปไปพูดให้ความรู้
ค่ะ
ประมาณสองร้อยคน
ค่ะ
นะครับก็
ที่จังหวัดไหนคะ
จังหวัดตรังครับ
อืมค่ะ
ครับเจ็ดสิงหา
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้ไปให้ความรู้กับทางใต้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ต้องเดินทางถึงจังหวัดตรังเลย
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ค่ะอยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการ สตาร์ทอัพใหม่ๆเลย
ครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการ
ครับ
SME ควรจะมีข้อคิดแนวคิดในการบริหารจัดการเรื่องความปลอดภัยยังไงบ้างค่ะ
ครับก็คือฝากไว้นิดหนึ่งนะครับก็คือว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเหมือนขนตานะครับอยู่ใกล้มากเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นแล้วก็เวลาทำธุรกิจเนี่ยโอเคเราอยากได้กำไรได้ผลผลิตนะครับแต่ลองคิดนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเราได้มาเนี่ยโดยที่ว่าลูกน้องของเราได้รับบาดเจ็บนะครับ คนที่เขาซื้อไปเขาก็ไม่มีความสุขหรอกครับแล้วก็เราก็ไม่น่าจะมีความสุขดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเราควรจะมีเรื่องของการช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ใส่ใจสุขภาพทุกๆคนเท่าเทียมกันนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับว่า ความปลอดภัยเนี่ยมันมันสร้างได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
เยี่ยมยอดเลย วันนี้นะคะ ผู้ประกอบการแล้วก็ทุกคนที่ได้รับชมรายการในวันนี้
ครับ
ได้ข้อมูลดีๆ มีประโยชน์มากมายเลยจากคุณปราโมทนะคะและรวมทั้งไปนะคะ
ครับ ครับ
ทุกคนก็จะไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในเรื่องความปลอดภัยในองค์กรของตัวเองรวมทั้งการดูแลตัวเองคือจุดสำคัญที่สุดเลยที่จะรับผิดชอบถึงคนที่อยู่ข้างหลัง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ทางรายการ Start up เอส เอ็ม อีนะคะ
ครับ
Vision ก็หมดเวลาลงแล้ว
ครับ
ก็ขอบคุณคุณปราโมทมากๆเลยที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้รายการ เอส เอ็ม อี Vision นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณ ปราโมทนะคะ ซึ่งให้เกียรติกับเราในเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตตัวเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงให้เรามีวินัยในชีวิตเอาจริง แล้วก็สนุกกับสิ่งที่ทำแล้วก็มีความสุขในการเป็นผู้ให้กับผู้อื่นด้วย วันนี้รายการ Start up เอส เอ็ม อี Vision ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันวีรวรรณเกษมอำไพลินต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ